สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมพบกับผมครับกับตันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ กลับมานะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพร้อมเอริส Max นั่นเองนะครับทุกคนตบมือ อ่าเซตที่เราใช้ก็ประมาณนี้นะ นะครับคือเกียร์จำเป็นนะครับอันนี้ก็ นี่ครับใส่เป็นพลังชีวิตนะครับผม อ่าแล้วก็อันนี้ผมใส่เป็นพลังชีวิตเพราะว่าพลังชีวิตมัน ช่องเดียวนะผมใส่สองช่องนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น อันนี้ผมมีแค่นี้เกียร์มันก็ มีประมาณนี้แหละนะครับผม เกียร์ผมไม่ได้เยอะนะครับผม ไอดีนี้ค่อนข้างที่จะจนเกียร์มากเลยนะทุกคนเอาจริงๆนะผมก็พยายามที่จะอัพแบบ หามาให้เยอะที่สุดแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตอัพก่อนนะครับ โอเคนะครับ อัพอ่าหลบ skill น่าจะเกินหนึ่งร้อยแล้วนะหลบหลบ skill ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูหลบ skill นะครับ ของเจ้าเอริสเรานะครับ หนึ่งร้อยสี่แล้วนะครับผมอัตราใช้ skill แปดสิบนะครับความแม่นยำบวกไปอีกนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ส่วนตัวเอริสเนี่ยก็ ผมบวกเลือดให้ไปนะครับพลังชีวิตก็บวกไปอีกสี่สิบห้าล้านนะครับก็ของเดิมอยู่ที่ห้าล้านนะพลังโจมตีกายอยู่ที่ล้านสามนะบวกไปอีกสี่ล้านนะครับผม อ่ะคือตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่วิ่งเร็วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวเอริสกันดีกว่านะครับรีวิวคร่าวๆนะ นะหลังจากที่เราปั้น max นะครับ ด้วย อ่า skill ที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นโจมตีสุดกำลังนะครับยกเลิกทักษะอมตะศัตรูนะครับสร้าง damage ความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูชะงักนะครับห้าวินาทีก็ เป็น คล้ายๆ ผลักให้กระเด็นถอยหลังแล้วก็ชะงักนะครับห้าวินาทีเลยทีเดียว ก็ย้ายศัตรูไปแนวหลังนะครับ ก็หนักนะ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ค่อนข้างหนักนะ skill ที่สองครับเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่เจ็ดวินาที แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะ skill ที่สองนี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมคิดว่า อ่ามาดูที่ อ่าผมเรียกว่าอ่าความสามารถ hyper แล้วกันนะครับผม เป็นหยุดยั้งออกปฏิบัติการชั่วคราวนะ อันนี้นะครับก็ สิบวิเลยนะฮะ โอ้โหค่อนข้างที่จะดีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ลง พี วี พี ดีกว่าลงด่านกันดีกว่านะ นะครับผม พร้อมมากนะครับตอนนี้ผมขออัพอันนี้นิดนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอืม อ่ะไปไปเลยนะครับผม ลงด่าน พี วี พี กันดีกว่า นะครับอันนี้มันไม่ค่อยได้เล่นด่านนะผมก็ เดี๋ยวขอหา รีแบบเจอตึงๆหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน อืม ทีมนี้มีตัวบินนะ ผมขอไม่เล่นนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีตัวกันบินอ่ะ เป็นทีมนี้แล้วกันนะ น่าจะตึงอยู่นะครับผม หรือเปล่า เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะฮะ <coughs> มา ลองเป็นเอลิส ตัวเดียวเลยนะครับ ไป รู้จะไหวหรือเปล่านะ ปุ๊บ อืม นี่ครับ เห็นปะ มันก็จะทำ เอ่อ skill สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีกระเด็นถอยหลังนะ ติด stun ด้วยนะครับ ปุ๊บ นี่ครับ ค่อนข้างแรงนะ ผมคิดว่าค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ แต่มันแพ้ธาตุ อ่า มันเป็นตัวที่แพ้ธาตุ อ่า ธาตุไฟแพ้ธาตุอะไร ธาตุน้ำนะครับผม ใช่ปะ โอ้ นี่ครับ อื้อหือ ตึงนะ ผมขออนุญาตเรียก เรียกชุดเต็มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแพ้นะ เดี๋ยวแพ้ขึ้นมานี่ไม่ตลกเลยนะครับ โอเค ไปครับผม ก็น่าจะ no item ได้นะครับผม อ่า โอเคครับ สบายๆนะครับผม จบไปนะครับ ผมกด auto ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ของ เอ่อ เพื่อนที่เราตีหน่อยแล้วกันนะครับ ว่า จะโหดขนาดไหนนะครับผม อ่า อ่า คนนี้นะครับผม อ่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ฟรีนะ ก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับผม ก็ น่าจะเป็นผู้เล่นเก่าที่ค่อนข้างที่จะเล่นมานานแล้วนะครับผม โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรา ไปตีกับเพื่อนที่อยู่ในอันนี้ดีกว่านะครับผม อืม อ่า มาดูที่คุณโอมนะ โอ้ คุณโอมนี่ตัว max นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกียร์ค่อนข้างดีนะ ผมขออนุญาตไม่ตีแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี ที่แบบว่ายังเกียร์ยังไม่สุดอะ เกียร์มันค่อนข้างที่จะแบบ กระหล่องก้องนะครับทุกคน โอ้มีตัวบินนะนี่ผมขออนุญาตไม่ตีนะครับผม นะ มีตัวบินผมขอไม่ตีละกันนะครับ อ่า ทีมนี้นะมีดาวินชี อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาตีทีมนี้ละกันนะครับ คุณนอยนะครับ ไม่รู้อาจจะแพ้ก็ได้นะทุกคน ผมคิดว่ามันเสี่ยงมากเลยนะ เพราะว่าตัวละครเรานี่มัน แค่ตัวเดียวเองนะครับ อาจจะสู้เขาไม่ได้นะ อยากจะพยายามแล้วกันนะครับผมทุกคน อ่ะ พยายามสู้แล้วกันนะครับ ใช้คอมโบแล้วนะฮะ มานะครับผมโอ้ตัวผมก็โดน skill ของเอลิสเหมือนกันนะครับฝั่งตรงข้ามก็น่าจะโดนเหมือนกันนะ อ่ะเขาพัดมาก่อนแล้วนะครับผม โอเคผมพัดคืนนะครับ ผมแช่เลยนะครับผม ใช้เทมทุกทุกอย่างนะครับดอกนี้อ่าอัดป้อมแล้วนะครับผม ดอกนี้อ่าเขามาเพิ่งใช้อมตะนะดอกนี้คือค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ โอเคครับโอ้อารมณ์ชีผมทำเกมมากนะครับก๊อปแบบ ทั่วการบินเขานี่คือแบบโดนก๊อปแบบเยอะมากอ่าเมื่อกี้ครับโดน skill ของเอลิสนะ ล็อกสิบวินะครับโหค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็โดนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอลิสผมเนี่ยมันเป็น max นะครับ ซึ่งค่อนข้างถึกมากเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ชนะไปนะครับ อ่าตีคำๆนะทุกคน อ่า คือผมก็ไม่ค่อยได้ไต่กับไม่ค่อยได้ไต่เฉยๆนะครับ คือจริงๆก็มันพอจะเล่นได้แหละนะครับแต่มันไม่ค่อยได้ไต่นะครับ โอเคเราไปดูคุณ นอยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าเกียร์ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเกียร์ฟรีนะโอเคก็น่าจะเป็นสายฟรีที่ค่อนข้างจะเล่นมานานแล้วพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับมีเอริสนะครับอ่าบวกหกอันนี้คือเขาตีแบบล่วงหน้านะ ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำให้ตีล่วงหน้าแบบนี้นะครับ อ่ามีตัวริวอาร์นะครับผม วันนี้ได้เป็นตัวแจกฟรีหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ ตอนโคราโบ <coughs> โคราโบเอ่ออะไรไม่รู้นะผมจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็มีบราวบราวไฟนะครับผมแม็กซ์นะครับโอเคครับค่อนข้างที่จะ เก่งพอสมควรนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปดีกว่า นะครับตีกับใครดีนะครับ มาดูที่คุณมุกุโร่นะครับคุณมุกุโร่นี่ เป็น King Max นะครับผม อันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะชนะได้นะแต่ เขามีตัวบินนะผม ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวโดนสอยนะครับผม อ่านี้นะครับผมก็มีตัวบินนะครับผม หนึ่งตัวนะคิดว่ามัน อาจจะสู้ไม่ไหวนะผมขออนุญาตไม่ตีแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ที่คุณฟรีมนะครับผมคุณฟรีมก็ อ่ามีชินจังแม็กซ์นะครับผมมีอาม่าแม็กซ์นะครับมีตัวบินนะครับหนึ่งตัวแล้วมีกัวกันบินหนึ่งตัวนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตีคนนี้แล้วกันนะครับ อ่ามีตัวบินก็ต้องลองนะครับสำหรับคุณฟรีมนะครับ ไปครับ เอ๊ะ ไม่เอาไปแล้วกันนะครับผู้พิทักษ์แพ้ก็แพ้นะครับผม <coughs> ไปครับ ลองดูเฉยๆนะขำๆกับ อ่า โอ้ย เอาแล้วนะครับ โอ้ผมลืมนะ ชินจังมันชนะทางเอลิสผมนะครับ จังหวะนี้ก๊อปมาครับผม อ่าฝ่ายตรงข้ามอมตะไปเป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บเราพัดเลยนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามพัดไหม ฝ่ายตรงข้ามไม่พัดนะ เราใช้เทมไปเลยนะครับ อื้อเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนครับดอกนี้ยังไง เอลิสทำเกมหน่อยเอลิสทำเกมหน่อยเออก๊อปปี้ไปครับ จังหวะนี้ยังไงครับ ยังได้อยู่หรือเปล่า ปึ๊บ และยิงขีปนาวุธไปดอกนี้ปัง เอาแล้วครับผมดอกนี้ยังไง พอสู้ไหวหรือเปล่านะครับโอ้โดนซัดมาดอกนี้มีโอกาสแพ้เลยนะ โอเค จังหวะนี้ยังไงได้ไหม ยังได้อยู่หรือเปล่าครับอ่าตอนนี้คือทีมผมรวมกลุ่มกันแล้วนะ โหแต่ว่าโดนยับอยู่เหมือนกันนะฮะ โอ้โหโดนยับอยู่โดนยับอยู่ครับดอกนี้ขอเอามาตาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โดนยับเลยนะครับโดนชินจังกับอ่าบอสเคเล่นงานนะครับโอ้โหมีโอกาสแพ้เลยนะทุกคน ผมว่าแพ้แน่เลยนะครับอือหือ และน่าจะเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับผม ยอมแพ้ไปนะครับสำหรับคุณเฟรมนะครับผม มาดูคนสุดท้ายที่เราจะตีนะครับผม อ่าเป็นใครกันนะครับผมมา คุณดุลวัฒน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอืม ขออนุญาตไม่ตีแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะชนะได้นะครับ อืม อันนี้ก็ขออนุญาตไม่ตีแล้วกันนะครับ อืม อ่าเริ่มเจอแต่ ไม่ค่อยอันนั้นแล้วนะครับผม อืม ไม่เป็นไรนะโอเค อืม อืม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  อืม อืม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  อยากติตีคุณโอมเล่นหรือเปล่านะทุกคนอันนี้เป็น ไม่มีตัวบินนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมมาลองตีคุณโอมเล่นแล้วกันนะฮะ ขำๆนะครับผมผมคิดว่าอาจจะแพ้อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าไปครับนักสู้ไงเลือดเราเลือดนักสู้ครับผม ไปครับ Let's go ปึ๊บ ยังไง กันขอบได้หรือเปล่า โอ้โห ดอกนี้โดนยับเลยนะ นี่ผมขอซัดไปเลยแล้วกันนะครับผม มีโอกาสที่จะไม่ไหวนะฮะ ดอกนี้ ลงน้ำแข็งไปเลยนะครับ อมตะครับผม โอ้โห ยับแน่นอนนะครับ ยับแน่นอนนะครับ หือ ยังไง โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมทุกคน เป็นไปตามคาดนะครับผม แพ้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็มาประมาณนี้แหละนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้มาเล่นนะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเล่น PVP ให้ดูประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปลงด่านให้ดูแล้วกันนะว่าสำหรับเอลิสนะครับ เดี๋ยวเราไปโชว์เอลิส max กันดีกว่านะครับว่า อืม เราเล่น hard ดีไหมอ่า เดี๋ยวเราไปเล่น hard แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้เล่น hard มา โอ้ค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วนะ เออ จะว่าไปนะครับ โอเค นะครับ อืม ติดกันพายุแล้วหนึ่งครับผม ยังไงครับผมมา เดี๋ยวเรามาลอง เล่น stage ยากหน่อยนะ ผมไม่ค่อยได้มาเล่นนะครับ ช่วงนี้ ต้องขออภัย อ่า ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ออกคลิปให้ดูนะครับ แต่ก็จะพยายามทำคลิปมานะครับ ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับ ไม่ไหวนะเนี่ย ผมว่าดูจากลักษณะแล้ว ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ไหวนะทุกคน เรียบร้อยครับผมไม่ไหวนะ โอเค เอาใหม่ อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ก็พอนะครับ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะได้เท่าไหร่ กี่ใบนะ ใบหนึ่งหรือเปล่าครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขอดูเพื่อนก่อนนะที่ช่วยตีนะครับ มีตัวอะไรกันบ้าง อืม อันนี้ได้นะ ผมขอ ตัวแบบดีๆมานะ ทุกคน โอ้มีกันพายุแล้วหนึ่งครับผม ถ้าจะไม่ไหวแล้วทุกคน ขอเลยนะครับ มันโดนกันพายุมานี่ก็ไม่ไหวนะทุกคน เอาจริง เออแฟนข้ามเข้าหัวขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครผมอาจจะยังไม่ โอ้โห เฮ้ย อันนี้ไม่ติดเลยนะครับ สวยงามมาก นี่พายุไปเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเพื่อน อ่าที่มาช่วยทำ damage นะครับ ในแนวบินนะ ก็เลยจะตีป้อมยากนะครับผม เนี่ยครับ เนื่องด้วยแบบว่าเกียร์ทีมเราด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครทีมเราด้วยนะ มันก็สู้ยากนะครับ อ่า นี่คือตีป้อมตัวเองแล้วนะ แต่ว่ามันตีไม่ไม่เข้าเลยนะครับ ดูเลย ตีไม่เข้าเลยอะนะครับ อ่ะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ นะครับ ก็กลับมาเล่นกันละนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ